สวัสดีเจ้า ปะกันแหมแล้วกับเพจของกินลำอยู่ตี้คนมักนะเจ้า วันนี้จะมาแป๋งเมนูผัดพริกแกงปลาดุกนะเจ้า ผัดแบบแห้งๆ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะเจ้า ทำง่ายด้วยนะเจ้า ไปลองยากกันเลยนะเจ้า นี่นะเจ้าของวัตถุดิบของเรามีปลาดุกแล้วก็แป้งน้ำนะเจ้า ส่วนตีเห็นน้ำมันในกระทะคุณนะเจ้า เราเอาแป้งโรยไปก่อนแล้วนะเจ้า เพราะว่ากันปลาดุกติดนะเจ้า วิธีทำก็ง่ายๆเลยเจ้า เอาปลาดุกนะเจ้าซาบน้ำมือแห้งแล้วก็มาคลุกกับแป้งนะเจ้า แล้วก็เอาไปลงทอดนะเจ้า นี่เจ้า ทอดให้ได้แบบประมาณนี้เลยนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า เราจะมาผัดแล้วนะเจ้า นี่เลยนะเจ้า ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปนะเจ้า ถ้าไผชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่ไปเยอะๆนะเจ้า ผัดให้พริกแกงแตกตัวแบบนี้เลยนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า ใส่น้ำตาลไปสองช้อนชานะเจ้า แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปน้อยหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสของเรานะเจ้า คนๆๆให้เข้ากันเลยนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า เติมน้ำสะอาดลงไปน้อยหนึ่งนะเจ้า ละลายพริกแกงให้เป็นเนื้อเนียนเลยนะเจ้า บ่ให้มันเป็นโคบเป็นคาบจะอี้นะเจ้า นี่นะเจ้า ละลายให้ได้แบบนี้เลยนะเจ้า นี่เจ้า แล้วก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดไว้ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ผสมผสมผสมให้เข้ากันเลยนะเจ้า ทำง่ายแม่นก็เจ้า ทำบ่ยากเลย สิ่งที่ใช้เวลาเมินที่สุดก็คือทอดปลาดุกนะเจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยใบมะกรูดนะเจ้า แล้วก็โรยพริกให้น้อยหนึ่งนะเจ้า ตกแต่งให้มันสวยงามเนาะ ให้มันมีสีสันสักน้อยหนึ่งนะเจ้า นี่เจ้า คนๆๆๆๆให้เข้ากันนะเจ้า นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเจ้า เป็นจะได้ของเจ้าผัดพริกแกงปลาดุกของเราวันนี้เจ้า ทำง่ายก็เจ้า รสชาติก็อร่อยด้วยนะเจ้า ไปลองง่ายด้วยได้นะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า